Amazing Tarot Amazing Tarot
ดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินนะ คุณรู้ไหมว่าคลิปนี้คือรักเก่าๆของคุณกำลังจะกลับมาเอาแล้วไง เมื่อรักเก่าจะกลับมาจะทำยังไงดีคะ เดี๋ยวจะมีราศีนักษัตรและก็วันเดือนปีเกิดเขาขึ้นมาด้วย อย่างไรก็ตามลองเช็คดูนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้หัวข้อเต็มๆแรนดอมนี้คือรักเก่าจะกลับมาขอโอกาสอีกครั้ง คำว่าขอโอกาสของเขาเนี่ยบางทีมันก็เป็นโอกาสที่มาเพื่อจะขอกลับมารัก เป็นความรักล้วนๆเลย แต่โอกาสที่จะกลับมาบางครั้งก็เป็นผลประโยชน์บางอย่าง ซึ่งมันอาจจะไม่ได้รักก็ได้ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการกลับมาของเขาเป็นแบบไหนกันแน่เนาะอืม พลังงานของคนที่อยู่ในหัวข้อนี้นะคะ เป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์ชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินนั่นหมายถึงคุณมาเจอคลิปนี้ด้วยโชคชะตาพามาเนี่ย เป็นคนราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกัน ลัคนามังกร ลัคนาพฤษภ ลัคนากัน ฟังแรนดอมนี้ไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ มาก่อนอื่นขอเป็นตัวแทน เปิดดวงเปิดชะตาด้วยการเปิดไพ่พื้นดวงของคุณก่อนนะคะตำแหน่งนี้จะดูดวงก็ต้องเปิดพื้นดวงหน่อยว่าคุณ พอได้ยินหัวข้อนี้คุณรู้สึกอย่างไร อืม ดีใจไหม หรือว่าอุ้ยไม่เอาไม่เอา เออ มา ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าผู้ทำนายกำลังสับไพ่สับเยอะมากเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราจะไม่สับแล้ว เราจะให้โชคชะตาร้อยเรียงคำพยากรณ์ เรามีหน้าที่ตั้งคำถาม โชคชะตามีหน้าที่หาคำตอบจากไพ่ที่เรียงขึ้น เห็นไหมคะว่ามีการสับไพ่เอาไว้ล่วงหน้า ซึ่งเดี๋ยวเราจะตั้งคำถามตามความรู้สึกกันนะอ่ะขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ สังเกตว่าไพ่จะอยู่ตรงนี้เราจะไม่จับเอามาสับอีกแล้วนะคะ มา เรามาดูกันกับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อนะคะ ขอดูนิดนึงนะคะ ตอนนี้คุณโอเคนะ แต่บางครั้งคุณอ้าว ตอนนี้ถ้าถามว่าความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไร คุณอยู่กับตัวเองได้ดีมากนะ หลังจากที่เลิกกันไปแล้วจะด้วยอารมณ์และความรู้สึกค้างคาใจ จะทะเลาะกันเกลียดกันหรือว่าไม่เข้าใจหรือห่างหายกันไป สุดท้ายเราจะไม่ได้มาว่ากันว่าใครผิดใครถูกนะคะ แต่เราจะบอกว่าตอนนี้คุณโอเคละ อยู่กับตัวเอง อยู่กับความรู้สึก อยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น คุณโอเค คุณโอเคมากนะ ทีนี้พอถามว่ารักเก่าจะกลับมา จริงๆแล้วตัวของคุณเนี่ย ไม่อยากให้กลับมา เพราะคุณรู้สึกว่าพอเขาจะกลับมาเนี่ยเรื่องของเขามันจะถูกรื้อฟื้นมันเหมือนลิ้นชักที่คุณเก็บเอาไว้อะล็อกกุญแจไว้แล้วแต่พอเขาส่งสัญญาณจะทักไลน์ส่งเมสเสจผ่านช่องทางการสื่อสารใดๆแพลตฟอร์มใดๆก็ตาม มันทำให้คุณเจ็บปวดอีกครั้ง อาจจะเจ็บปวดด้วยความแค้นกลับมาอีกครั้งด้วยความเกลียดกลับมาอีกครั้งด้วยความโกรธกลับมาอีกครั้ง ด้วยความเศร้ากลับมาอีกครั้งปวดใจกลับมาอีกครั้งแต่คุณรู้สึกไม่เอาฉันฉันไม่อยาก ฉันไม่อยากกลับไปเพราะบางทีตอนนั้นที่คุณเลิกกันไปอาจจะมีการ ฟาดฟันด้วยการส่งข้อความ ทำประการทะเลาะกันก็เป็นได้ แต่ณตอนนี้เขาบอกว่าคุณดีที่สุดประเสริฐที่สุดยอดสุดยอดแห่งคนรักเขารู้สึกว่าอยากกลับมาและเขาตั้งและเขาก็กลับตอนนี้เขากำลังรู้สึกว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขาที่เขาควรจะต้องกลับมาเอาแล้วไง ไหวไหมเรา ไหวหรือเปล่า ใจก็ตอนนี้เราก็สบายใจดีเนาะเออเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะมาด้วยความรู้สึก อืมเขาเรียกว่ารักล้วนๆหรือเป็นความรู้สึกของการแบบ อยากจะเข้ามาเพื่อ เกาะเราหรือขอความช่วยเหลือเรากันแน่นะ มาเราจะเข้าสู่บรรทัดที่สองนะคะคือไพ่เล่าเรื่องนะคะไพ่จะเล่าเรื่องอะไรของเราเดี๋ยวเราไปดูกันสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในบรรทัดที่สองนี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นนะคะไม่ได้ชี้นำให้เราต้องทุกข์ใจหรือกังวลใจแต่บางครั้งเนี่ย แรนดอมเนี่ยโชคชะตานำพาก็ทำให้มหัศจรรย์ตรงที่ว่าตรงกับเราเหลือเกินนะคะบางคนก็ไม่ได้ตรงแต่เข้ามาฟังบางทีก็ไปตรงกับคนรอบข้างที่เราชักชวนให้เขามาฟังก็เป็นได้แต่ว่าฟังไว้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เรามาดูกันดีกว่าแต่ถ้าใครอยากเรียนไพ่ยิปซีนะคะอยากเรียนแพนโดรัมนะลูกดิ่งแพนโดรัมอยากเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการเขียนกราฟชีวิตการอยากตั้งชื่อแบบศาสตร์ครบทุกศาสตร์แล้วปิดจ็อบด้วยตุ๊กตาไขนามแบบมอญโบราณก็สามารถทักถามนะคะหรือตัวเลขเบอร์มือถือสมพงษ์กับอาชีพนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ากับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะพลังงานในในหัวข้อนี้มันเริ่มต้นจากดวงพื้นฐานของคุณเนี่ยนะคะ มันมาจากตอนที่คุณสบายดี แต่พอรู้ว่าเขาจะกลับมาหรือเขาทักอะไรกลับมามันเริ่มทุกข์มันเริ่มไม่โอเคใจมันคือกลายเป็นคนคิดมากกังวลใจอีกละ แต่สิ่งที่เขามองคุณคือเขากลับมาแน่นะคะและเมื่อกี้เราหยิบไพ่โดยไม่ได้สับเนาะ มันเปิด มันเปิดบันไดขั้นแรกด้วยไพ่ใบแรกด้วยความ ด้วยความสับสนอลหม่าน แสดงว่าเขามีปัญหาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทีนี้คุณลองทบทวนกลับไปในช่วงที่เราคบกันว่าเขาเป็นคนราศีอะไรนะ ลองเช็คดู เขามีเกณฑ์เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุม หกราศีนี้ค่ะ เปลี่ยนพลังงานในแรนดอมนี้ ถ้าแฟนเก่าของคุณตรงแล้วฟังให้จบคลิปนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ตรงไปฟังซิ ไปเชื่อมโยงนักษัตรแทนให้ตรงกับนักษัตรนะคะ นักษัตรของเขานะ เป็นคนที่เกิดในพลังงานของคนปีขาน ปีเถาะ ปีมะเสง ปีมะเมีย ปีวอก แล้วก็ปีระกาตรงอย่างเดียวก็ได้นะ ตรงราศีอย่างเดียวก็ได้ ตรงนักษัตรอย่างเดียวก็ได้ แต่ความมหัศจรรย์มักเกิดขึ้นเสมอตรงที่ตรงทั้งราศีแล้วก็นักษัตรทำให้เราได้ อืม มันยังไงนะกับแรนดอมนี้ แต่เดี๋ยวผู้ทำนายจะไปต่อกับฐานตัวเลขให้นะคะ เพื่อให้มันแคบลงมาเนาะ ลองนึกสิคะว่าช่วงเวลาที่เราคบกัน ตัวเลขดังต่อไปนี้ถ้าผู้ทำนายพูดถึงใช่วันเดือนปีเกิดหรือตัวเลขที่เกี่ยวพันกับเขาไหมมีพลังงานของเลขห้าค่ะ มีพลังงานของเลขเก้า มีพลังงานของ เลข เดี๋ยวนะ เลขแปด ห้า เก้า แปด นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่ห้า เกิดวันที่แปด เกิดวันที่เก้านะคะ เกิดวันที่สิบห้า เกิดวันที่สิบเก้า เกิดวันที่สิบแปด เกิดวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด แล้วก็ยี่สิบเก้า มีเกณฑ์จะเป็นได้นะคะ หรือเขามีความ เขาอาจจะเป็นคนที่ผูกพันนะคะ กับคำว่าวันพฤหัส วันพุธกลางวันพุธกลางคืนกับวันพฤหัส มีเดือนนะคะ เดือนอาจจะเป็นเดือนเกิด หรือเป็นเดือนที่เขาเจอคุณ หรือเป็นเดือนที่เราเลิกกัน หรือตัวเลขเหล่านี้อาจจะมีความสัมพันธ์อย่างไรนะคะ มีความเป็นเดือนพฤษภา มีความเป็นเดือนสิงหา มีความเป็นเดือนกันยายน ดังนั้น ตัวเลขห้าเก้าแปดนี้อาจจะเป็นวันเดือนปีเกิด หรืออาจจะเป็นวันเวลาจำนวนวันจำนวนเดือนจำนวนปีในการคบหานะคะ แล้วสมัยที่เราอยู่ด้วยกันอาจจะเป็นเลขที่ห้อง ทะเบียนรถของเขา เลขที่บ้านนะคะ เลขที่บัตรประชาชน สามตัวหลังหรือสี่ตัวหลังเบอร์มือถือลองสังเกตดู และมันอาจจะเป็นตัวเลขที่คุณนึกถึงเขา มีตัวห้า มีตัวเก้า แล้วก็มีตัวแปดนะคะ เมื่อเราตรงแล้วอย่างใดอย่างหนึ่งเราไปต่อเลยเนาะ ต้องบอกแบบนี้ว่าเรื่องราวเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่า พอรู้ว่ามันมีพลังงานบางอย่างของเขากลับคืนมา คุณไม่โอเคหรอก อืม เพราะตอนนี้คุณสบายใจ แล้วถามว่าการกลับมาครั้งนี้มัน คือเขาตั้งใจใช่ไหม มันเหมือนกับว่าเขาวุ่นวายสับสน เขาไม่เป็นเหมือนเหมือนเขาไม่ได้เป็นที่ยอมรับ กับคนรอบข้างนะคะ แล้วเขาก็มองว่าตัวเขาเนี่ยเป็นปัญหา ในขณะเดียวกันเขารู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเขาเลย แสดงว่าเขามีปัญหา มีปัญหากับเจ้านาย มีปัญหากับเพื่อนนะคะ หรือมีปัญหากับคนรอบข้างไปหมด จนเขารู้สึกว่าเขาไม่มีใครเข้าใจ สิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะสื่อสารและอยากให้ชีวิตกลับมาเฟรชกลับมาสดชื่น เขานึกถึงคุณขึ้นมา แต่คุณอาจจะปิดกั้นหรือบล็อกช่องทางใดช่องทางหนึ่ง แต่เขาก็หาทางติดต่อคุณจนได้ แล้วเขาก็เต็มไปด้วยพลังงานของความทุกข์ เขารู้สึกแย่ เขารู้สึกดาว ดีไม่ดีแฟนคุณอะ แฟนเก่าคุณอะกลับมารอบเนี้ย อาจจะมีปัญหาทางความรู้สึก บางคนเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้นะ แสดงว่าเขาไม่ success ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่หลังจากที่เลิกจากคุณไปแล้ว จะด้วยเหตุและผลอะไรก็ตาม เขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวปัญหา เขา เขาแย่ เขาทำอะไรก็ไม่มีใครสนับสนุนหรือใครรัก เจ้านายมองไม่เห็นคุณค่า มันเป็นอารมณ์นั้น เรียนก็ยาก ไม่เข้าใจนะคะ เพื่อนที่เคยรักก็แปรเปลี่ยน แสดงว่าเขารู้สึกแย่ไปหมดนะ ทีนี้พอการแสดงว่าปัญหามันหนักเนาะในมันแถวแรก พอมาดูแถวที่สามในความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาอะ อยากจะทำอะไรแล้ว ประสบความสำเร็จหรืออยากจะมาฮีลใจมา มายกระดับหัวใจจิตใจของเขา ทำ เขาทำบุญก็แล้ว เล่นกิจกรรมก็แล้ว ออกกำลังกายก็แล้ว เขารู้สึกว่าเขาก็ยังเศร้าอยู่เลย เขารู้สึกเขาทำอะไรไม่ถูก แต่คนหนึ่งที่เขานึกถึงกลับเป็นคุณ เขารู้สึกว่าในช่วงเวลาที่เขาเคยคบกับคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ทำให้เขาเนี่ยเบิกบานไม่เคยถึงขั้นนี้มาก่อน เรามีปัญหาเราก็ช่วยกันคิด พอเรามีปัญหาเราก็ช่วยกันหาทางออก เราไม่เคยต้องหนัก แสดงว่าเขาเลิกกับคุณไป เขาอาจจะเป็นคนที่รับภาระหนักมากๆ แบกรับไว้คนเดียว คิดมาก กังวลใจ กดดันทุกสิ่งอย่าง มันเลยกลายเป็นว่าเขาอยากกลับมาอยู่ในจุดที่ดีที่สุด สบายใจที่สุด เพราะว่าตอนนี้อนาคตเขามีปัญหาใช่ไหม ปัจจุบันเขามีปัญหาอนาคตเขามองไม่เห็นทางออก เขาเลยมากลับมามองย้อนอดีตว่าช่วงเวลาไหนเขามีความสุขที่สุด ก็คือช่วงเวลาที่อยู่กับคุณนั่นเอง การกลับมาครั้งนี้คือการกลับมาหาจุด safe zone จุดที่ชุบชีวิตเขา จุดที่ทำให้เขาเนี่ยกลับมาเป็นคนใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไม่มีใครเลยค่ะ นอกจากคุณ Queen of Cup นอกจากคุณ แล้วก็ Queen of Wands ก็คือนอกจากคุณ เพราะอะไร เพราะเขามองว่าคุณใจดีโอบอ้อมอารี คุณเข้าใจเขาที่สุด คุณเหมือนแม่เขา คุณเหมือนพ่อเขา แล้วแต่ใครที่กำลังมาเจอคลิปนี้นะคะ บอกได้เลยว่า เขามองว่าคุณน่ะคือคนที่ใช่และต้องการกลับมาอย่างที่สุด แสดงว่าถามว่ารักหรือไม่รักยังไม่ได้ชัดเจน แต่ตอนนี้ไพ่กำลังบอกว่าอารมณ์และความรู้สึกของเขาคือเขาน้อยมาก เขาไม่เป็นที่ยอมรับ เขามีปัญหา เขาทุกข์ เขาระอาใจ เขาเหนื่อยทุกสรรพสิ่ง ทีนี้เราไปต่อค่ะ ว่าเขาเอาปัญหาอะไรมา รู้แหละว่ามีปัญหา รู้แหละว่าอยากกลับมาหาเรา แล้วปัญหาอะไรที่มันติดตัวเขากันแน่ ทุกคนเห็นไพ่นะคะ ที่ผู้ทำนายวางไว้ตั้งแต่ต้นคลิป แล้วก็จะไม่ได้หยิบ ไม่ได้จับ ไม่ได้สับอีกแล้ว เราจะเริ่มแล้วนะคะ เราจะหยิบต่อเนื่องเลย เพราะโชคชะตาบอกเรา ดูซิว่าโชคชะตาอยากจะบอกว่าอุปสรรคอะไรของเขาที่ติดตัวมา อุปสรรคของเขาคือความสุขของเขา เขาอยากได้ใครสักคนไว้ที่ระบายใจ เขาอยากได้ใครสักคนที่เหมือนระบายออกไปแล้วทำให้เขาอะเหมือน เหมือนเอาออกจากตัวเขาอะแล้ว แล้ว แล้วคุณมีหน้าที่รับฟัง ฟังแบบเพลินๆ ฟังแบบปลอบใจเขา ฟังแล้วไม่ซ้ำเติมเขา เขาต้องการ อืม เขาต้องการมาระบาย หาที่ระบายค่ะ หาที่ระบาย หาที่ผ่อนคลาย หาที่พักใจ โดยมีคุณเป็นหน้าที่ฟังอย่างเดียว ปัญหาของเขาเนาะ แสดงว่าเขาต้องการ ปัญหาเขาตอนนี้เขารู้ว่ามีปัญหาอะไร แต่สิ่งหนึ่งคือเขาหาที่ระบายใจไม่ได้นะคะปัญหาที่สองของเขาก็คือเขารู้สึกว่าเขาสูญเสียคนรอบข้าง คนที่ศรัทธา คนที่เชื่อมั่นเขา เจ้านายอาจจะเคยไว้ใจเขา เพื่อนร่วมงาน คือเขาสูญเสียอะไรไปหมดเลย ชีวิตของเขาสูญเสียคนสิ่งดีๆไปหมดเลย แต่เหลือสิ่งเดียวที่ดีที่สุดตอนนี้คือคุณที่เขากำลังจะย้อนกลับมา อุปสรรคใบที่สาม เขาปลงแล้วปลงอีกกับชีวิต ตอนนี้ตรงถึงขั้นปลงเลยแหละปลงบางทีถึงขั้นโอ้ยหรือจะไปบวชดี หรือว่าจะไปถือศีล หรือว่าจะไปนุ่งขาวห่มขาว หรือมันเป็นกรรมของเรา หรือเป็นวิบากกรรม หรือเป็นเจ้ากรรมนายเวร โอ้ยคิดไปหมดนะคะ เพราะตอนนี้เขารู้สึกว่าบุญบาปมัน มัน มัน มันทำอะไรไม่ได้เลย เขา เขาได้แต่ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ พึ่งสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการภาวนาการนั่งสมาธิการสวดมนต์ มันก็ไม่เท่ากับใครสักคนในตำแหน่งหนึ่งค่ะที่มาฟังเขาโดยไม่ซ้ำเติมเขา โดยไม่ต้องไปบอกเขาว่า เฮ้ย ทำไมไม่ทำแบบนั้นล่ะ อ้า กูบอกแล้วไง ทำไมไม่ทำแบบนี้ ซ้ำเติมเขาไม่ต้องการ เขาอยากให้คุณฟังเขาเฉยๆ ปัญหาใบที่สี่ของเขาคือชื่อเสียงค่ะ นั่นหมายถึงว่าตอนนี้ชื่อเสียงของเขาไม่ดีนัก จากการที่อาจจะถูกโปรโมทเป็นตัวแทนสอบแข่งขันหรืออะไร คนมองข้ามเขาไปเขาต้องการกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งค่ะ ปัญหาคือชื่อเสียงหดหายนะคะ อ๋อ ใช่ ใบสุดท้ายคือ เขาสูญเสียชื่อเสียง แตกหักกับคนที่อาจจะเป็นหุ้นส่วน แตกหักจากคนที่เขาคบอยู่ปัจจุบันนี้ และเพื่อกลับมาหาคุณ แล้วมันทำให้ชีวิตของเขาพังทลาย หรือ เอ่อความมั่นใจ การทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามตอนนี้เขาพังทลาย ชื่อเสียงเขาหาย ชื่อเสียงเขาไม่ดี เขานอย แสดงว่าเป็นคนมีอีโก้ เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีศักดิ์ศรี แต่พออะไรมาสะกิดทำให้ศักดิ์ศรีกระเจิดกระเจิงไปหน่อย ก็กลายเป็นคนที่น็อกเอาท์ค่ะ น็อกคาเวทีทำอะไรไม่ถูก ต้องการหาที่พักใจ ต้องการหาที่ระบาย ต้องการหาจุดที่เรียกว่า safe zone นั่นเอง อืม ไพ่ไม่ได้บอกเขามีปัญหาการเงินนะแต่ไพ่บอกว่าปัญหาหลักๆของเขาคือเขาต้องการคนที่พูดคุยแล้วไม่ซ้ำเติมเขากับสองเขาต้องการ ชื่อเสียงความมั่นใจตัวเองกลับมาเท่านั้นแสดงว่าองค์ความรู้ความสามารถเขาดีอยู่นะเพียงแต่อาจจะทำงานผิดพลาด บริหารงานผิดพลาดหรืองานงานพังอะไรด้วยด้วยฝีมือของเขามันก็เลยน้อยหนักมากๆนะคะ อ่ะเราไปต่อรู้แล้วหนี้สินไม่ได้หนักมากแต่ว่าเขาสูญเสียเสียเซลล์เสียความมั่นใจนะคะ แล้วก็กอบกู้ยากนะตอนนี้นะคะอาจขาดความน่าเชื่อถือไปแล้วเนาะทีนี้เราไปดูกันนะคะว่า สิ่งหนึ่งนะคะ ถ้าเขากลับมาเป็นแบบนี้เหมือนเขาเหมือนเหมือนกับเหมือนกับว่าแรนดอมนี้กำลังบอกพลังงานบางอย่างว่ามันเป็นเรื่องของเขาทั้งนั้นเลยอะ ปัญหาของเขาทั้งนั้นเลยที่มันถาโถม แล้วเขาก็ดันมองเห็นคุณแค่ตำแหน่งเดียวก็คือคุณเนี่ยน่าจะเป็นผู้รับฟังที่ดีส่วนนอกนั้นสาธยายออกมาเป็นพลังงานของ สิ่งที่เขาเจออารมณ์ที่เขาเป็น และก็เหตุการณ์ที่มันน้อยของเขามากกว่าแล้วเขารักคุณหรือเปล่าล่ะไปต่อนะคะเราไม่สับไพ่นะเขารักคุณหรือเปล่าใบที่หนึ่ง ความรักมันพังไปแล้วพอเขาทำความรักมันพังสมัยก่อนที่เขามีความรักกับคุณน่ะมันก็ดีเนาะแต่เขาทำมันพังไปเองนะคะ เขาไม่รู้หรอกว่าอย่างเงี้ยมันจะสามารถเรียกว่ารักได้หรือเปล่า เพราะความรักมันพังไปแล้วแต่การที่เขาอยากกลับมาหาคุณเขารู้สึกได้ในตำแหน่งแรกคือ คุณเป็นคนที่ไม่ซ้ำเติมเขาแน่ๆแหละ หรือตั้งใจอาจจะเป็นคนที่ตั้งใจฟังเขามากๆก็ได้ คือตอนนี้มันเขาไม่รู้ว่ารักไหมแต่เขารู้ว่าตอนนี้เขามีปัญหาเขาเชื่อว่าคนที่สามารถยืนเคียงข้างเขาได้เนี่ยน่าจะเป็นคุณแต่เขาก็ไม่รู้อีกว่าคุณน่ะจะกลับมารักเขาได้หรือเปล่าอ่ะใบที่สองเขารักคุณหรือเปล่าเขาจะลองเข้ามาติดต่อพูดคุยกับคุณดูลองทักทายลองรื้อฟื้นความสัมพันธ์ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่า ใบที่สามแต่เขารู้สึกว่าไม่มี มันมันเป็นจุดเดียวที่เขารู้สึกว่าปลอดปลอดภัยต่อเขาสบายใจต่อเขาคือการตั้งมั่นการปักธงชัยว่าเขาจะกลับมาหาคุณนั่นเองแสดงว่าเขาจะตื้อให้เต็มที่ทำทุกอย่างเพื่อกลับมาหาคุณอีกครั้ง ใบที่สี่นะคะ ไม่ว่าเขาเขามองอยู่แล้วค่ะคำตอบคือ yes กับ no ตอบรับไม่ตอบรับ เอ่อ คำตอบมันเหรียญก็มีสองด้านนะจะออกหัวออกก้อยเขาไม่รู้แต่เขารู้สึกว่าไม่ว่าจะออกด้านไหนเขาก็จะตื้อให้เต็มที่เขาจะไม่ตัดโอกาสตัวเองในรอบนี้ที่จะกลับมาเพื่อขอโอกาสอีกครั้ง The Sun เขาหวังว่าครั้งนี้เขาเชื่อมั่นว่าความตั้งใจจริงของเขาในตำแหน่ง Chariot นะความตั้งใจจริง การกล้าที่จะเข้าหาคุณนะคะ การที่เราเคยอาจจะมีประสบการณ์ความทรงจำที่ยังอยู่นะคะและการที่คุณไม่เลิกล้มความตั้งใจง่ายๆแม้ว่าคุณจะปฏิเสธก็ตาม เขาเชื่อว่าตรงนี้ The Sun มีโอกาสสำเร็จสูงในการที่จะกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณ เขาเขา เขาจะให้เวลาทั้งหมดของเขาเนี่ยให้กับคุณเลยคือตื้อคุณปฏิเสธก็ตื้อคุณจะปฏิเสธก็ตื้อและเขาเชื่อว่าสุดท้ายเขาจะได้คุณมาครอบครองได้ความรักกับคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งอืม เขามั่นใจเต็มร้อยค่ะเพราะเขาลุยเต็มที่กับการกลับมาครั้งนี้จริงๆ แม้ว่าจะต้อง จะต้องอาจจะถูกการต่อต้านหรือว่าถูกปัดทิ้งจากคุณก็ตามเขาก็ไม่ลดละความพยายาม ทีนี้เราไปต่อกันว่าแล้วคุณอ่ะพอฟังขนาดนี้แล้วคุณจะตอบรับอย่างคุณจะรู้สึกอย่างไรเดี๋ยวขอความรู้สึกสักห้าใบที่คุณจะรู้สึกกับเขานะคะ คุณไม่ยอมง่ายๆหรอก นะคะต่อให้เขาพยายามตื้อต่อให้เขาเอ่อหาคนมาไก่เกลี่ยต่อให้เขาหาคนมาช่วยคุย นะคะหรือบอกว่าเขารักคุณจริงคุณก็ยังไม่ยอมคุณยังไม่อยากกลับไปนะคะความรู้สึกของคุณใบแรกความรู้สึกของคุณใบที่สอง คุณรู้สึกว่ามันเป็นคนรักไม่ได้หรอกมันเหมาะที่จะแบบเป็นเพื่อน หรือเป็นมิตรที่เออเจอกันทักทายกัน เพราะว่าคุณเชื่อว่าตอนนี้คุณอยู่ในจุดที่สบายที่สุดอยู่ในจุดที่ชิลมากต่อให้คุณโสดตอนนี้คุณก็มองมั่นใจว่าคุณโสดแล้วมีความสุข หรือโสดแล้วกำลังมีคนเข้ามาขายขนมจีบเข้ามาคุยกับคุณคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณกำหนดชีวิตตัวเองได้อย่างเป็นอย่างดีนะคะคุณมองเขาคุณไม่อยากให้เขามามามาเป็นแฟนอะแต่คุณมองว่าเป็นเพื่อนได้นะอืมพอครั้งหนึ่งเราก็เคยมีช่วงเวลาที่ทั้งดีและแย่ ใบต่อมา The Magician แต่ว่าคุณก็ไม่ได้ปิดโอกาสเขานะเออแปลกไหม ตอนแรกคุณใจแข็งแต่คุณไม่ได้ปิดโอกาสเขาคุณยังอยากเห็นว่าเขาจะทำยังไงต่อไป กับการที่จะมามีสร้างปฏิสัมพันธ์ใหม่ๆกับคุณ ใบสุดท้ายแต่สุดท้ายคุณก็ให้เขาได้แค่เพื่อน แต่เหมือนคุณที่คุณไม่ปฏิเสธเขาเพราะว่าคุณอยากรู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อไปมากกว่าอยากเห็นว่ามาไม้ไหน จะอดทนได้แค่ไหนจะทำอย่างไรแต่สุดท้ายคุณให้คำตอบกับตัวเองไว้เรียบร้อยแล้วว่าฉันให้คุณได้แค่เพื่อน เพื่อนคนนึง เท่านั้น อืมทีนี้เรามาดูว่าโชคชะตาอยากจะแนะนำอะไรเราไหมคะโชคชะตาจะแนะนำคุณเพียงไพ่ด้วยกันสามใบเท่านั้นเหมือนเดิมค่ะไม่สับไม่จับไม่ไม่มาทำให้ไพ่ต้องเปลี่ยนทิศทาง ไปต่อเลยนะคะหยิบต่อเลยเนื่องเลยเนาะโชคชะตาอยากจะบอกอะไรคุณใบที่หนึ่ง ความคิดถึงนี่แหละ ความเป็นห่วงบางอย่างที่มันยังอยู่ในใจคุณคุณไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำนะคะคุณไม่ได้ปิดโอกาสซะทีเดียวแต่คุณไม่ได้เปิดโอกาสของคำว่า คู่รักคุณเปิดโอกาสสำหรับคำว่ามิตรภาพหรือเพื่อนหรือคนคุ้นเคยเท่านั้นนะคะโชคชะตาใบที่สอง นะคะ แต่ถามว่าคุณให้อภัยได้ไหมคุณให้อภัยได้เนาะ แต่มันเป็นการให้อภัยที่มีกฎกติกามีขอบเขตทีนี้มันแสดงว่าไพ่ชุดนี้ก็ต้องการบอกคุณว่ามันมีด้วยกันสองแบบค่ะ การให้อภัยของคุณ อืมแม่หมอรู้สึกพลังงานของไพ่ไปในทิศทางว่าต่อให้เป็นสามีภรรยาที่แต่งงานกันแล้วแล้วแยกกันหรือว่าเลิกหย่าขาดกัน แต่การกลับมาครั้งเนี้ย มันก็เหมือนเป็นการ เออเพื่อลูกแต่คำว่าพ่อแม่หรือคำว่าผัวเมียมันไม่มี เพราะมัน มัน มันแค่การ คือคุณอะให้ให้ให้โอกาสแหละขอโทษให้เขาขอโทษแหละ นะคะโชคชะตาบอกแต่ว่ามันก็ยากที่จะมาเหมือนเดิมนี่ไง อืมมันมันมันเป็นรอยร้าวอ่ะมันเป็นตำหนิแล้วอ่ะเออแสดงว่าพลังงานที่ผู้ทำนายจับต้องก็ไปในทิศทางเดียวกันเพราะเราไม่ได้เราก็ไม่รู้ว่าไพ่ร้อยเรียงกันมายังไงแต่ไพ่บอกมันมันเลิกกันไปแล้วอ่ะเป็นคู่รักก็ตามอ่ะใจมันร้าวกันไปแล้วอ่ะเป็นสามีภรรยาเป็นครอบครัวก็ตามมีลูกก็ตามมันก็พังทลายกันไปแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งคุณกลับมาก็คือ ถ้าเป็นคู่รักก็เออเป็นกลับมาเป็นเพื่อน เท่านั้นถ้าเป็นผัวเมียก็แค่กลับมา เพื่อที่จะเออได้มีโมเมนต์อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเท่านั้น ถามว่าแล้วสถานการณ์มันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นแหละ เพียงแต่คุณยังไม่ได้ ไม่ได้บอกว่ามันจะอนาคตมันจะเป็นอย่างไร แค่ดูกันไปเรื่อยๆแต่ใจคุณแข็งค่ะ คุณรู้สึกว่าเออแค่นี้ก็ดีที่สุดแล้วที่ฉันให้คุณกลับมาเป็นเพื่อนหรือดีที่สุดแล้วให้คุณกลับมาได้เจอเป็นครอบครัวแต่ว่าผัวเมียคู่รักมันไม่ใช่อ่ะมันยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉันทำใจที่จะ พูดง่ายๆคือฉันจะนอนกับคุณเนี่ยหรอกับแต่ฉันก็ยังมีความทรงจำที่แย่ๆกับคุณอยู่นะ มันจะเป็นอะไรแบบนั้นมันเหมือนกับว่าคุณมีระยะห่างกับการกลับมาของเขา แล้วถามว่าคุณจะช่วยเหลือเขาไหม กับปัญหาเขาไม่ได้มีอะไรให้คุณช่วยเหลือแต่เขาอยากให้คุณเป็นที่พักใจที่เราเขาอยากระบายแล้วคุณมีหน้าที่ฟังเหมือนกับว่าเออฟังได้ ทีนี้ก็อยู่กับฐานดวงแต่ละคนว่าฟังแล้วจะให้คำตอบแบบไหน แต่สุดท้ายอะโชคชะตาบอกว่ามันน่าจะดีขึ้นตรงที่เราได้กลับมาคุยกัน แต่มันจะพัฒนาต่อไปไหมก็คงต้องดูยาวๆมากกว่า เพราะใจของคุณแกร่งแล้วก็แข็งมาก ใจของคุณนิ่งมากนะคะ แต่คุณไม่ได้ปิดกั้นเขาไง แสดงว่าคุณใจดีที่สุดแล้ว เหมือนที่เขาคิดไม่มีผิดเลยว่าคุณเป็นคนใจดี อืม คุณใจดีค่ะ ต่อให้เจ็บช้ำน้ำใจใครผิดใครถูก คุณก็ยินดี คุยได้ อืม เพราะมันผ่านไปแล้ว วัยวุฒิโตขึ้น แต่มันก็มีเส้นบางๆขั้นไว้ว่าคู่รักคงยัง ผัวเมียคงยัง เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แต่ถ้า random นี้ไปทัชไปสัมผัสหัวใจของคุณนะ ช่วยเป็นกำลังใจผู้ทำนายด้วยการกดปุ่ม Super Thanks ตัว S ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจเป็นการสนับสนุนช่อง หรือแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูด้วย ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ ใครสนใจเรียนไพ่ยิปซีหรือดูดวงส่วนตัว ไอ ดี ไลน์ อยู่หน้าปก YouTube กับคำอธิบายใต้คลิปนี้ วันนี้ลาไปก่อน การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีเนาะแค่กลับมาคุยกันก็ ก็ใช้ได้เนาะ อืม วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีจ้า